สี่บอสติดคุกแน่นอน ทนายตั้มหอบหลักฐานแจ้งจับ หก บอสดิไอคอนกรุ๊ป ยังติดตามกันต่อเนื่องสำหรับกรณีบริษัทขายตรงที่เป็นข่าว ซึ่งล่าสุดเมื่อเวลา สิบจุดหนึ่งศูนย์ นาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบเจ็ด ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ทนายตั้ม ษิทรา เบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มและอี้แทนคุณจิตอิสระ ประธานชมรมสันติประชาธรรมพร้อมผู้ช่วย เดินหน้าเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน ดำเนินคดีกับผู้บริหารของบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป หลังมีผู้เสียหายหลายรายร้องทุกข์ โดยทนายตั้มเปิดเผยว่า ตนมาแจ้งความดำเนินคดีกับทางบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป รวมไปถึงผู้บริหารทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น บอสพอล บอสกัน บอสปีเตอร์ บอสหมอเอก บอสมิน บอสแซม ในเรื่องของพรก.กู้ยืมเงินอันเป็นฉ้อโกงประชาชน หรือแชร์ลูกโซ่ เรื่องของการฉ้อโกงประชาชน และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ และก็จะเข้าสู่มูลฐานร่วมกันฟอกเงินด้วย ทนายตั้มกล่าวต่อว่า วันนี้ตนมีหลักฐานจากผู้เสียหายที่มาร้องเรียนกับตนว่า ได้รับความเสียหายจากบริษัทดังกล่าว และทราบว่าบริษัทดังกล่าวไม่ได้มีการให้สินค้าจริง แต่เป็นการหลอกให้ลงทุนให้สมัครคอร์สเรียน ขยับเลเวลขึ้นไปเป็นขั้นบันได โดยเริ่มจ่าย สองพันห้าร้อย สองหมื่นห้าพัน และ สองแสนห้าหมื่น บาท จากนั้นก็ให้หาลูกทีม ตนจึงมองแล้วว่าไม่ได้มีการกระจายสินค้าจริง แต่เป็นลักษณะการแชร์ลูกโซ่ โดยใครที่เป็นระดับดีลเลอร์ที่จ่าย สองแสนห้าหมื่น บาท จะได้รับสิทธิพิเศษ นัดทานข้าวกับระดับบอส โดยจะเน้นให้ความเป็นกันเองเพื่อให้การลงทุน แต่เวลาผ่านมา หนึ่ง ปี ผู้เสียหายกลับไม่ได้รับสินค้า เมื่อทวงถามในบางรายก็ได้สินค้าที่เกือบหมดอายุมา และเมื่อวานนี้ที่ทางบริษัทออกมาโต้ว่า ดาราทั้งหลายไม่ได้เป็นผู้บริหาร เป็นเพียงผู้ช่วยการตลาด การกระทำดังกล่าวยิ่งชัดว่าที่ผ่านมา เป็นการหลอกลวงประชาชน เพราะตอนแรกอ้างว่าเป็นผู้บริหารทำให้ประชาชนหลายคนหลงเชื่อและตัดสินใจเข้าร่วมลงทุน จนทำให้ผู้เสียหายบางรายเกือบคิดสั้น นอกจากนี้คุณกันได้มีการโพสต์โชว์นาฬิกาหรูหลายเรือน รวมมูลค่าเกือบ ห้าสิบ ล้านบาท กับการทำอาชีพพิธีกรรายการจะมีรายได้ขนาดนี้เลยหรอ นอกจากจะไปรับเปอร์เซ็นต์จากบริษัทดังกล่าว พร้อมกันนี้ทนายตั้มยังมั่นใจว่า เรื่องนี้จะมีสี่บอสที่ติดคุกแน่ๆก็คือ หนึ่ง บอสพอ รัตพล วรัตวรกุล สอง บอสกัน กันตถาวร สาม บอสปีเตอร์ และ สี่ บอสหมอเอก ด้านอีแทนคุณกล่าวว่า นอกจากบอสที่ทนายตั้มจะแจ้งความในวันนี้ ยังทราบว่ามีผู้หญิงอีกรายอักษรย่อปอปา ที่เป็นมือขวาของบอสพอลที่เป็นคนออกแบบและวางระบบนี้ และมีการประชุมร่วมกับดาราทั้งหลาย เช่นนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ทางดาราจะไม่ทราบว่ามีกระบวนการดังกล่าว และคาดว่าดาราน่าจะรับเงินจากบริษัทดังกล่าว สิบเปอร์เซ็นต์ จึงมั่นใจว่าจะดำเนินคดีได้แน่นอน เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีที่ทางนายกรรชัยกำเนิดพลอย หรือหนุ่มกรรชัยที่โดนข่มขู่กลางรายการ หลังออกมาเปิดโปงบริษัทดังกล่าว ทนายตั้มจะเกรงกลัวหรือไม่นั้น ทนายตั้มระบุว่า ตนไม่กลัวและพร้อมจะเดินหน้าช่วยประชาชน และตนได้มีการพูดคุยกับทางหนุ่มกรรชัย ทางหนุ่มกรรชัยเองก็ยินดีที่จะเคียงข้างประชาชน ถึงแม้ว่าจะมีความสัมพันธ์กับเพื่อนดารา ก็ยอมที่จะตัดความสัมพันธ์เพราะสงสารผู้เสียหาย ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ